ตอนนี้ผมเปลี่ยนแนวทางของ ใบตัดหญ้าแล้วนะครับ เพราะว่า ของเดิมใช้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะฮะ เวลาใช้งานจริง ใบมันค่อนข้างงอนะฮะ ผมก็เลย ใช้เป็น แหนบกระดานเลยนะครับ ใช้แหนบกระดานตัวนี้ มาต่อกับใบสะบัดของ อันนี้ก็ทำมาจากแหนบเหมือนกันนะครับ ใบตัดหญ้านี้ของรถไถนะ เหล็กก็คือเหล็กแหนบเนี่ยฮะ ตัด หินตัดอะไรนะฮะ มีการบินแต่ไม่หักไม่งอนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ก็ อันนี้เป็นการตั้ง เรียกว่า ตั้งแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าจะใช้งานแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว จะพัฒนา ให้มันแข็งแรงกระชับยิ่งกว่านี้นะครับ เพราะว่าการใช้งานจริงมันค่อนข้างรุนแรงนะครับ น็อต ยึดแบบนี้อาจจะหักได้ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ก็เอามาบอกเป็นแนวทางก่อนครับ สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับ จานใบตัดมันมีขนาดประมาณ 3 มิล นะฮะ เวลากระแทกหิน ตัวจานมันงอนะครับ งอแล้วทำให้ ระบบใบมันงอด้วย แล้วก็ทำให้ระดับหญ้ามันสูงขึ้นนะฮะ ตัดได้ไม่เลี่ยดิน แล้วก็ มันสะบัดด้วยครับ พอใบมัน กระแทกแล้ว คือมันงอฮะ มันโกงงอ มันไม่ดีนะครับ ผมก็เลย มาใช้เป็นเหล็กแหนบดีกว่านะฮะ ลองตัดดูแล้วนะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าโอเคเลย ในระดับการตัดหญ้านะครับ ก็นับว่าเตี้ยอยู่นะครับ อยู่ประมาณ 5-6 เซนเองนะฮะ จากพื้นนะครับ ก็ตัดหญ้าได้เตียนดีนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะฮะ แต่อันนี้เป็นตั้งเป็นแบบไว้ก่อนนะครับ ก็ระยะรัศมีการตัดตอนนี้อยู่ที่ 96 เซนนะครับ หัวท้ายนะครับ 96 97 เซน ก็คือตีซะว่า 1 เมตรนะฮะ ไปหน้ากว้าง 1 เมตรเลยนะฮะ หน้ากว้าง 1 เมตรกับ 1 เมตรเลยนะครับ ก็ กว้างดี โอเค เพราะว่า ใบเดิมนะครับ รัศมีการตัดอยู่ที่ 76 เซนนะฮะ ก็นับว่าแคบอยู่นะครับ ผมก็เคยถือโอกาส ขยาย ความกว้างไปในตัวเลยนะครับ ก็คือตัดหน้ากว้าง ตีซะว่าเมตรแน่ๆนะฮะ 96 เซนโอเค อันนี้มารีวิวกลางคืนนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จ ผมได้แนวคิดก็คือไปดูแบบมาจากรถไถนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับ รองข้างล่างนะครับ อีกอันหนึ่ง เพิ่มความหนาแน่นนะฮะ ในการหมุน แต่ว่ามันจะมีน้ำหนักเพิ่มไหม ก็ น่าจะเพิ่มอยู่นะฮะ อีกประมาณ2โลได้ โอเคเลยนะครับ การตัดนี้ รอบตัดไวขึ้นนะฮะ รอบตัดไวขึ้น แล้วก็ จริงๆแบบนี้นะฮะ รอบตัดไวขึ้นไวมากเลยนะครับ ไวกว่าแบบจานอีกนะฮะ แล้วก็ไม่หน่วงไม่อะไร เวลาเร่งเครื่องก็คือแบบ เต็มที่เลยฟบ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 เลยนะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องการสั่นนะครับ ผมก็ ใช้ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้ผมใช้เป็นเหล็ก ที่ยึด แหนบนี่แหละครับ นะฮะถอดออก มาจากรถนะครับ ก็ทำการขัดไว้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะออก ยึดกับเพลากลางไว้เลยนะครับ ส่วนปลายแหนบนั้นมันไปดันประคองไว้ตรงนั้นนะฮะ ประคองเพื่อไม่ให้หัวกะโหลกตัดอันนี้นะครับ มันสั่น นะฮะยึดอยู่เลย นะครับ ก็เมื่อกี้ลองดูแล้วเอาแค่เอาเหล็กยัดเข้ามาก็ ระบบ มันเงียบขึ้นเลยนะครับ การกินลมการอะไรคือรถไม่สั่นเลย โอเค ก็คือ ประคองทั้งบนประคองทั้งล่างครับ เพื่อไม่ให้แกนนี้ขยับเลยนะฮะ แกนนี้เอาให้แข็งแรงนะครับ ยึดกับอันนี้ ซับแรงกระแทกกับอันนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เวลาฟันแรงๆ อ่ะโอเค ดูคลิปต่อไปครับ